Hyperbaric Oxygen Therapy นะคะ เป็นการนอนพักผ่อนในแคปซูลเพิ่มความกดอากาศค่ะ ที่เราเรียกว่า Hyperbaric Chamber จะใช้เวลา หกสิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งค่ะ โปรแกรมนี้จะช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้กับร่างกายค่ะ ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้น สมองแจ่มใส ลดอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อค่ะ และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย เหมาะสำหรับผู้ที่รู้สึกอ่อนล้า อ่อนเพลียนะคะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ หรือว่านักกีฬานะคะ ที่ต้องการจะฟื้นตัวให้ไวขึ้นค่ะ โดยโปรแกรมนี้นะคะ หมอแนะนำว่าควรจะมาปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทำตัว Hyperbaric Oxygen Therapy ทุกครั้ง เนื่องจากว่าแพทย์จะได้ช่วยประเมินก่อนว่าไม่มีข้อห้าม เช่น ไม่มีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อในหูชั้นกลาง นอกจากนั้นเนี่ยแพทย์จะได้ช่วยประเมินค่ะ เลือกความดันที่เหมาะสม เพื่อที่จะได้เพิ่มปริมาณออกซิเจนเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับตัวเราที่สุดค่ะ